ถ้าจะเกิด กำหนดการเวียนว่ายตายเกิด ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับภพชาตินะมันก็ต้องฝึกไง ฝึกควบคุม จิต ควบคุมตัวเองจิตคือตัวเราเนี่ยควบคุมไม่ให้มันอยู่ในคลื่นที่ไม่ดี ให้มันอยู่ในคลื่นที่ดีอ่ะ คลื่นที่ดีก็คือคลื่นของจักรพรรดิคลื่นของพรหมวิหาร คลื่นของโพธิสัตว์ ไม่คำคลื่นพุทธะนะจ๊ะ พุทธะหรือพระอรหันต์นะ ท่านทิ้งมนุษย์ทุกคนไปแล้วนะ ท่านเป็นปัจจุบันกรรมแล้วนะ ต้องโพธิสัตว์เท่านั้นนะ อย่างครูบาเนี่ย สังเกตไหมครูบา มีคนถามหลวงพ่อว่าลักษณะโพธิสัตว์เนี่ยเป็นยังไง เองไปดูอะตามวัดทั่วประเทศไทยเนี่ย <coughs> วัดไหนที่โพธิสัตว์เกิดเวลาท่านเสียไปแล้วเนี่ยวัดนั้นน่ะ คนเข้าเต็มเลยท่านบอก เพราะอะไรอ่ะ เข้าไปแล้วไปขอได้ฮะ เพราะท่านยังคล้องอยู่กับสัตว์ ถ้ามีประโยชน์เนี่ยขอท่านได้เลยฮะ ขอเพื่อดำรงชีวิต ขออะไรก็ได้ขอธรรมะก็ได้แนวทางในการสร้างบารมีก็ได้ขอธุรกิจก็ได้ ของานทำยังได้เลยขอลูกก็ได้เลยฮะขอผัวก็ได้เลยฮะ ในถ้ำสมัยก่อนมีคนขอไปทำนมยังได้เลยฮะ นมหนูเล็กนะหลวงปู่ขอทำนมใหญ่ๆยังได้เลยฮะ มันมี <laughs> เอาในเรื่องจริงนะไม่ไม่ใช่พูดเล่นนะ มีตัวอย่างให้เห็นด้วยอ่ะเออไอ้ของขอมันยังมีชีวิตอยู่ตอนเนี้ย ประมาณน่ะขอได้ขอได้ทุกอย่างขออย่างเดียวเองสวดมนต์ให้ข้าไหม มีปัญหาอยู่เนี่ย ท่านไม่ต้องการอะไรนะ ท่านต้องการให้เราสวดมนต์ สวดมนต์เพื่ออะไรเพื่อตัวเองนะท่านบอก เองอย่าลืมว่าเองสวดมนต์ทุกครั้งนะจิตเองสว่างทุกครั้งนะท่านบอก เองสว่างเองก็เป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนรอบข้าง ใหม่ๆคือวิญญาณล่ะนานๆนานเขาคือลูกผัวเองเนี่ยเห็นหน้าเองอ่ะมันก็มีความสุขละ เพราะเองไม่มีอารมณ์ที่ไม่ดีไม่มีคลื่นที่ไม่ดีเองทรงอยู่กับการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ความดีไปไหนเข้าหมดเลยมันบอก เพราะในโลกเนี้ยมันมีทั้งดีหรือไม่ดีที่มนุษย์ทิ้งไว้ เองสวดมนต์ไปไหนไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญถามว่าคลื่นที่ไม่ดีมันจะเข้าได้ไหมมันคนละคลื่นมันเข้าไม่ได้ คลื่นความดีเท่านั้นมันจะเข้ามาตลอด โลก ปกติ เราบันทึกมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม ไม่หยุดเลยบางคน เรียน หัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวเลยท่องเรียนอยู่นั่นน่ะ <laughs> ไม่หยุด <laughs> พอจบมาแล้วก็ทำงานก็ไม่หยุดอีกแหละ เนี่ย เสร็จแล้วเบื่อหรือมีปัญหาในชีวิตมาสวดมนต์ พอเริ่มสวดนะเนี่ย มันจะนิ่งได้เร็วไหม ไอ้คลื่น ในอดีต ที่มันมารบกวนเราเนี่ย <laughs> ไม่ง่ายๆนะท่านบอก <laughs> เพราะฉะนั้น อยาก แก่ช้า โลกน้อยอายุยืน เนี่ย กรรมฐานในศาสตร์หลวงศาสตร์หลวงพ่อนะฮะแนวทางท่านเนี่ย ไม่ใช่ว่าถึงเวลาแล้วต้องมานั่งสวดนะไม่ใช่ ไม่ใช่นะฮะ สวดได้ตลอดเวลาทุกมีลมหายใจเข้าออก ตลอดเวลาที่มีลมหายใจเข้าออก ถ้าเองไม่มีลมหายใจเองทำไม่ได้แล้วเพราะเองตายแล้ว เพราะฉะนั้นตอนมีชีวิตอยู่เองยิงเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอน ไปไหน เองสามารถจะเอาคลื่นพวกนี้ เข้ามาที่จิตมันก็ไปที่ธาตุเพราะจิตเองปรับธาตุ จิตเองเนี่ยดูแลธาตุอยู่ ที่เอาคลื่นมาดีๆเนี่ย กรรม หรือป่วยเนี่ย มันก็ค่อยๆหายท่านบอก ถ้าเองนึกไปทางโลกอ่ะ ถ้าลมทางโลกอารมณ์หงุดหงิดนะ จิตเองรับมาถามว่าธาตุมันปกติไหมมันยิ่งเพิ่มโรคเข้าไปนะจ๊ะ เพิ่มโรคที่เป็นเข้าไป เพราะฉะนั้นโคตรโคตรง่ายเลย คนที่มาที่นี่ หามมาก็เยอะ หายก็เยอะ ตายก็น้อยใช่ไหม มีตายมั้งไหม มีอยู่แต่น้อยใช่ไหม อที่ตายที่ตามอายุไข เขาเขาไม่ยอมขอ คนป่วยยังต้องขออายุ หลวงปู่ขอ ขอสิบปียี่สิบปีห้าปีแล้วแต่ หนูจะเป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมเนี่ย หนูจะเป็นประโยชน์อย่างเนี้ยอย่างที่ยายเนี่ยอธิบายนั่นแหละ ประมาณนั่นแหละ แล้วชีวิต <coughs> ไม่ดีเป็นไปไม่ได้หรอกนะ หลวงตาไม่เชื่อนะเมื่อก่อนนะสวดมนต์แล้วจะรวย น่าสวดใจธนาคมนะ พระหลวงตาเจอหลวงพ่อท่านก็ให้พระองค์หนึ่งเองสวดมนต์เนี่ย ห้ามหนีจากพุทธมนต์ห้ามหนีจากข้าด้วยเองคิดทางโลกเองก็กลับมาอยู่กับพระ หลวงตาอยู่ในศาลเนี้ยไม่ได้ไปไหนเลยนะ มีครูบาอาจารย์หลายองค์จะให้เรียนศาสตร์โน้นศาสตร์นี้หลวงตาไม่เรียน ไปถามหลวงพ่อ ผมเรียนได้ไหมขนาด ไปถามท่านอยากมีฤทธิ์ท่านยังไม่ให้ทำเลย ท่านมันไม่เหมาะหรอกชาตินี้ท่านบอก ชาตินี้นะ โลกมันกำลังจะเปลี่ยน เองอยู่กับไตรสรณาคมเนี่ยอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่ะท่านไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้หรอกท่านบอก เองสังเกตพวกที่เรียนศาสตร์อื่นนะนะ มันไม่มีอะไรคุ้มครองเขาหรอกท่านบอก ไม่มี ยิ่งอยู่กับตัวเองคือตัวเองมีบุญ มีกรรมเท่าไหร่ก็เท่านั้นละท่านบอก ให้พิสูจน์ ให้พิสูจน์ตามสภาพของความเป็นจริงนะ เพราะนั้น <laughs> ฐานนะ กรรมคือการกระทำ ฐานก็คือจิตนะ ที่จะมันเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดไปเนี่ย ถ้าเราทำบ่อยๆทำจนชินเนี่ย ใช้เวลาไม่นานนะบางคนไม่ไม่ไม่ถึงปีก็มีนะ มันทำเองนะ จิตมันทำเอง มันทำทางตาหูจมูกลิ้นกายไปไหนมันก็สวดไปไหนมันก็แผ่มันเห็นเนี่ยมันก็แผ่มั่ง อยู่ๆมันก็แผ่เพราะว่าคลื่น ทั่วไปวิญญาณเนี่ย มีทุกข์มันขอเราแน่นอนนะ ความรู้สึกมันจะบอกเลยว่าต้องสวดต้องแผ่ ไม่จำเป็นต้องเห็นนะ แต่มันมีความรู้สึก ความรู้สึกมันมาจากไหนอ่ะ มาจากเราเปิดเครื่อง อยู่กับบุญไง อยู่กับบุญหมายถึงอยู่กับหลวงปู่อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับพรหมวิหาร วนเป็นวนเวียนแถวเนี้ยมันก็เปิดเครื่อง ใช่ไหมล่ะ คนที่มีทุกข์หรือวิญญาณที่มีทุกข์เนี่ย ขอผมด้วยขอฉันด้วยฉันเป็นทุกข์กันทรมานอะไรประมาณเนี้ยเองก็จะมีความรู้สึกละ แผ่ไป โดยที่ ไม่เห็นว่ามันไปไหนแต่มันไปนะ ไม่ใช่มันไม่ไป ในอนาคต เองก็จะเริ่มสัมผัสไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเองทำงานนะ เองก็จะเห็น เองก็จะสัมผัสว่ามันเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเด็กเป็นอะไรพวกนี้ นี่คือศาสตร์หลวงพ่อที่ท่าน สอนให้ ไหนๆก็เกิดแต่ตายอยู่แล้วท่านบอก ฝึกไปด้วยนะ ถ้าไม่อยากเกิดเนี่ย ไอ้ตัวบุญที่เราทำทุกวันเนี่ย มันจะเป็นกำลัง การเวียนว่ายตายเกิดมันอยู่ที่กำลังใจท่านบอก เองจะเกิดหรือไม่เกิดอยู่ที่กำลังใจ เหมือนในโลกอะถ้าเองฝึกเองเรียนเนี่ยเองจะรู้ว่าจบไม่จบ พุทธศาสตร์เหมือนกันนะ ไกลนะจ๊ะพุทธศาสตร์เนี่ย ถ้ารู้แล้วตัวเองปรารถนาเป็นใหญ่เนี่ยโคตรไกลเลยโน่นนะ ประมาณไม่ได้แล้ว บางคนก็ใกล้นะคือไม่เกิด บางคนก็ชาติเดียว ตายปั๊บเป็นเทวดาหรือพรหม ก็ไม่ต้องลง รอพระศรีก็จบบางคนชาติเดียว คนที่ชาติเดียว คือคนที่ไม่ค่อยเอาเรื่องเอาราว ไม่ค่อยสวดเท่าไหร่แต่ก็สวด ทำบุญมาก ทำกรรมไม่ดีน้อย นั่นแสดงว่า อธิษฐานตามพระศรี มีคนถามท่านไง มีคนถามท่านบอก ถ้าหนูจะตามยุคพระศรีหนูจะทำอะไรเองไม่ต้องทำอะไร กรรมไม่ดีเองทำน้อยๆแต่เองต้องให้ทานมั่งให้สวดมนต์ ให้สวดมนต์ สวดมนต์ภาวนานี่แหละ เองนอนเองก็สวด พอเองตายเองก็มาเป็นเทวดา ชั้นใดชั้นหนึ่ง เองก็ไม่ต้องลงมา พระศรีลงมาเองก็ไม่ต้องมาก็ได้ พอท่านเทศเองครับ ไม่เกิดละคือชาติเดียว พวกนี้คิดสั้นชาติเดียว ไม่อยากเกิดบางคนสั้นกว่านั้นนี่เอาชาตินี้เลย ประมาณนั้นแหละ <laughs> บางคนยาว ไปเป็นปัจเจกภูมินู่นนะ หลายกับ บางคนเกิดเป็นนู่นนะ เป็นพระเจ้าในอนาคตพวกนี้ฝึกเตรียมตัวที่จะต้องเกิดละ พอตายก็เข้าท้องละ พระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย ตายแล้วเกิด แล้วทำแล้วตายแล้วเกิดแล้วทำแล้วตายแล้วเกิดแล้วทำหลายร้อยชาตินะ กว่าจะถึงยุคพระศรี หลายร้อยหลายพันชาติลองคิดดูดิ ชิน ชินจากปัจจุบันที่ทำ เข้าใจไหมความเคยชิน จากปัจจุบันที่ทำ ถ้าไม่ทำมันจะชินไหม มันจะกำหนดตายได้ไหมไม่ได้ ก็ไปตามกรรม ไปตามอารมณ์สุดท้าย ที่ธาตุมันบีบ ถ้าคิดดีก็ไปดีคิดไม่ดีก็ไปไม่ดี เพราะฉะนั้น ก่อนนอน ท่านจะต้องสวดให้หลับ เพราะปกติเนี่ยมนุษย์ทุกวันเนี่ย มันตายที่โรงพยาบาลนะส่วนใหญ่ แล้วมันก็เกิดที่โรงพยาบาลนะส่วน ใช่ไหมล่ะการเวียนว่ายตายเกิดเดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่เกิดจากโรงพยาบาลยกเว้นพวกอุบัติเหตุอุบัติภัยภัยธรรมชาติอะไรประมาณเนี้ย มันก็เกิดตามท้องถนนเกิดแต่เมื่อคนฆ่าตัวตายพวกเนี้ย มันไม่เหมือนโบราณ โบราณนั้นไม่มีโรงพยาบาลใช่ไหมล่ะ คนยุคเก่าเขาเรียกสุขศาลามีสุขศาลารู้จักสุขศาลาไหม หมอยาเม็ดเนี่ย เขาเรียกอะไรสุขศาลา ปัจจุบันเนี่ย เอออนามัยนะเขาเรียกสุขศาลา คนโบราณนะ เวลาป่วยเขาก็จ่ายยาเม็ดนะนะยาอะไรก็ไม่รู้ส่วนใหญ่เขาใช้อาคม ใช้การเป่า ทางโบราณนะเนี่ยทั่วประเทศเลย ใช้อาคมนะใช้การบริกรรม <laughs> เพราะนั้น คนโบราณเขาถึงตายแล้วเนี่ยเขาถึงไปพรหมมาก เพราะไอ้คำที่เขาสวดคำที่เขาบริกรรมนะเป็นไตรสรณาคมมันเป็นนะโมพุทธายะสัดส่วนมาก จิตกับอาคมมันอยู่ด้วยกันนะมันจึงใช้ได้อย่างพวกที่เรียนอาคมอ่ะ เรียนเนี่ยอยู่ยงคงกระพันอะไรพวกนี้เมตตามหานิยมโบราณเนี่ย ในยุคนี้ หนุ่มๆในยุคนี้ ไม่เรียนกันแล้ว มันเรียนโทรศัพท์ ติดโทรศัพท์ติดวัตถุ หนุ่มๆในยุคหลวงตาเนี่ยไม่มีนะฮะโทรศัพท์ <laughs> ค่ำมามันก็มีจุดตะเกียงมันก็ไปเล่นอาคมกัน ในการสวดมนต์กัน เล่นผีกัน บางบางที่ก็เล่นผีช่วยแก้วอะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมเขาก็เลยมีความเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดมากกว่ายุคปัจจุบัน ยุคปัจจุบันเด็กยุคปัจจุบันเนี่ย มันไม่เชื่อด้วย บางคนนะพูดถึง น่า น่าสงสารนะ ในภพวิญญาณเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ อย่าเพิ่งตายนะ ท่านบอกให้ห้อยผ้าข้าไว้ ผ้าข้าเนี่ย รับประกันท่านบอก รับประกันนะ ถ้าใครไม่มีก็มารับได้ฮะแจกฟรี ใช่ไหมแจกฟรี เอาไว้กำสมาธิ เอาตอนสวดมนต์และกำ กำทำไมล่ะ เวลาเราสวดเนี่ย คลื่นจักรพรรดิก็มาอยู่แล้ว คลื่นที่เรากำเนี่ยพระที่เรากำก็มาที่เราอยู่แล้ว มาสองทิศทาง แล้วบุญกุศลที่เราสร้างอีกมาอีก ถ้าเรามองภาพหลวงปู่อีกล่ะ มาทางตาอีก ทุกคลื่น เข้าไปที่ใจหมดเลย ตาหูจมูกลิ้นกายเข้าไปที่ใจบันทึกที่ใจเลยฮะ ลองคิดดูที่ว่าถ้าเราขยันสวดขยันฝึกจริงๆเนี่ย มันจะเบาไหมเบา ฉะนั้นบางคนมานั่งสวดเนี่ย ชั่วโมงเนี่ยไม่กระดิกเลยอ่ะ มันเพลินนะ ถ้าเรามองจริงๆเวลาเขาสวดเนี่ยสว่างมากนะฮะ ทีนี้พอเขาเลิกสวดแล้ว อารมณ์เขา ไปไหนคลื่นนั่นก็มาที่นั่นนะ ถ้าคิดถึงผัวกับลูกผัวก็จะเกิดที่เขาแล้ว ถ้าคิดถึงลูกกับลูกก็จะอยู่ที่เขาอ่ะเวลาเรามองก็จะเป็นภาพซ้อนนะประมาณนั่นแหละ ไม่ติดต่อ บางคนฉลาด สวดแล้วพอเลิกแล้วก็แผ่ แผ่ไปเรื่อยๆแผ่ให้ใครก็ได้ที่รู้จัก ไม่รู้จัก แผ่ตามถนนหนทาง แผ่บ่อยๆสวดบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆโมทนาบุญบ่อยๆทีนี้จิตมันก็ ชินอยู่กับบุญ ตัวนี้สำคัญนะฮะ จะทำยังไงให้มันชิน มันก็ต้องทำบ่อยๆ พอมันชินแล้วเนี่ย มันเป็นประโยชน์มากนะ ความรู้สึก มีทุกคนนะ ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเราฝึก ว่าเรา เข้าเข้าออกออก ความรู้สึกบุญเนี่ยมันจะเข้าเข้าออกออก เข้าก็คือเข้ามาที่เราออกคือออกไปให้มนุษย์ให้สัตว์ให้วิญญาณพวกเนี้ย มันจะเวียนว่ายตายเกิด เพียงแต่อธิษฐานเนี่ย มันก็ได้ในสิ่งที่เราอธิษฐานนะนะ เวลาเราอธิษฐานเวลาเรานึกเนี่ย มนุษย์ไม่รู้นะ รู้เฉพาะบางคน แต่วิญญาณรู้ฮะ ว่าเรานึกอะไรอธิษฐานอะไร ถามว่าผลประโยชน์ ผลประโยชน์ของบุญที่มีด้วยกันเนี่ย เขาจะช่วยเราไหม ช่วยฮะ เท่าที่กำลังเขามีนะ เพราะนั้นคนที่เข้ามา สวดเนี่ย ถ้าตั้งใจจริงๆเนี่ยเอาเป็นประโยชน์กับตัวเองได้มหาศาลนะ แล้วมันก็จะกระจาย แนวทางพุทธศาสตร์ไปหลายศาสตร์เลยนะจากหลวงจากศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ไปเป็นหมอดูก็ได้ฮะ ไปเป็นอะไรก็ได้หมดเลยฮะ เป็นที่ปรึกษาอะไรก็ได้ฮะ บริษัทใหญ่ๆลูกศิษย์หลวงพ่อหลายคนนะ พอฝึกจากท่านก็ไปเป็นไม่ต้องทำงานนะ ไปเป็นที่ปรึกษาเขา เขาถามอะไรก็แนะนำเขา แนะนำเขาได้ธุรกิจเขาเจริญได้นะไม่ต้องทำงานอะไร แค่ฝึกอยู่กับหลวงปู่เนี่ย เขาก็มีทรัพย์แล้วนะ ก็เป็นที่ปรึกษาก็อย่างยายเนี่ย รอให้คนสวดมนต์ใช่ไหม รอตั้งแต่ตีสามใช่ไหม แผ่ให้เขาหายจากป่วยแผ่ให้เขาชีวิตดีขึ้น ถามว่าชีวิตเขาจะดีขึ้นไหมดี ถ้าคนที่เราแผ่ให้ดีเนี่ยเราก็ต้องดี ไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตเนี่ย เออ อายุยืนอีกเอา โรคน้อยเองเอาเออเองเป็นโรคอะไรเอา ไม่มีเห็นไหมไม่มีเพราะอารมณ์ไม่ดีไม่มี <laughs> โลภมันก็ไม่เข้า เพราะมันคนละคลื่น อารมณ์ดีสิ่งสิ่งที่ดีมันก็เข้ามา ง่ายไหม ง่าย ยากไหม ยากถ้าไม่ทำ <laughs> มันก็เลยมีคำว่า ง่ายก็คือยากยากก็คือง่าย ไม่มีอะไรเที่ยง ใช่ไหมล่ะ ที่แน่นอนคือ ตายเกิดเที่ยงแน่นอนนะ เกิดให้มันดีๆหน่อยแล้วกัน ท่านให้เกิดเป็นใหญ่ฮะ ท่านให้เกิดมาเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังเขารู้จัก แล้วมันก็จะค่อยเสื่อมไปเรื่อยๆเสร็จแล้วข้าก็สร้างประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นรุ่นขึ้นไปเรื่อยแล้วมันก็เสื่อมนี่คือเจริญแล้วเสื่อมเพราะนั้น ถ้าเราอ่านประวัติศาสตร์เนี่ย แล้วมา พิจารณาแนวทางหลวงพ่อเนี่ยโอ้โห น่าฝึกโดย มันต้องฝึกอ่ะ ไม่ฝึกไม่ได้อ่ะ โดยเด็ดขาดด้วยเอา ไม่ฝึกอ่ะ ใช่ไหมมันต้องฝึกอ่ะถ้าไม่ฝึกกูก็ไปตามกรรมมาตลอดเวลาหลายภพชาติ ชาติปัจจุบันเนี่ยกูก็มาจากอดีต ดีมั่งไม่ดีมั่งจากอดีตใช่ไหมล่ะ และการกระทำปัจจุบันคืออนาคต ปัจจุบันกูอยากทำดีก็ได้ทำไม่ดีก็ได้เขาชวนไปไหนก็ได้ก็ไปตามกรรมไง พอตายแล้วก็ไปตามอารมณ์สุดท้ายขึ้นมั่งลงมั่งเนี่ยเวียนไปเวียนมา ลองคิดดูดิ น่าสงสารตัวเองไหมเอา ในอดีตเนี่ยน่าสงสารไหม ชาตินี้ต้องขยันแล้วล่ะ กำหนดได้แล้วล่ะ ฉันอยากจะสร้างประวัติศาสตร์ให้มนุษย์ ในโลกเนี่ย รู้จักรู้จักฉันนะเออ สร้างได้ ไม่มีปัญหา เพราะเราติดตามโพธิสัตว์ทุกองค์นะ <laughs> เราสร้างได้ ศีลสมาธิและปัญญามันอยู่ที่ไหนอ่ะ อยู่ที่บทสวดนะจ๊ะ มันอยู่ที่มันมันมันไม่ได้อยู่ที่ ที่เรานึกว่า ไม่ใช่อยู่บทสวด มันอยู่ในนั่นนะ มันอยู่ที่ความรู้สึกที่เราเข้าถึงนั่นแหละ เข้าถึงบทสวดนั่นแหละมันก็มีคลื่นทั้งหมดนะ คลื่นของบารมีสามสิบทัศด้วยนั่นนะ ท่านอธิบายบอกตามพื้นฐานของเอง ที่เองจะนึกออก ตามพื้นฐานเก่าที่เองบันทึกไว้ในอดีตพอเองเริ่มสวดเนี่ยเองก็จะรู้แล้วชาติปัจจุบันเนี่ยจะต่ออะไร